สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม rov ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาครับผมจะมาไขรหัสลับ กันนะครับ ว่ารหัสมันคือรหัสอะไร นะครับ ใส่หนึ่งครับผม เห็นขีดได้ไหมครับ ใส่ตามจุดๆเลยนะครับ นั่นก็เป็นสามขีดครับ ก็ใส่ศูนย์เข้าไปครับ ต่อไปก็สองขีดใช่ไหมครับ ก็ใส่เจ็ดครับ ต่อไปก็หนึ่งคือเลขสอง หนึ่งก็คือหนึ่งโอเคครับ เราก็ได้ skin มานะครับ นี่ครับเปิดล็อกแล้ว skin sephys นะครับผม โอ้ นี่ครับง่ายๆทำกันเองได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ